นี่ก็คือต้นผักกระเฉดหรือว่าต้นกระถินครับที่ผมปลูกไว้ในกระถางแต่ว่าผมลืมครับไม่ได้ดูแลเขาจนว่ามันเกิดเป็นรากขดงอแบบนี้สวยงามครับผมก็เลยจะย้ายไปปลูกในกระถางใหม่ใช้จอบตัดรากไม่ขาดครับต้องใช้มีดครับมีดป๊อกผมเนี่ยแหละครับ นี่ใช้มีดป๊อกสับสับที่รากของเขาเลยแล้วก็ดึงขึ้นมาครับดูครับโอ้โหเนี่ยครับเขาสวยจริงๆรากเขาขดงอสวยจริงๆออกมานอกกระถางแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะย้ายไปปลูกที่กระถางใหม่นะครับ และนี่ก็คือบ้านใหม่ของเขาครับเป็นกระถางใหญ่กว่าเดิมแต่ว่ามันยัดไม่เข้า ก็นี่แหละครับมีดป๊อกผมเหมือนเดิมครับ ใช้มีดป๊อกสับรากเสร็จแล้วก็ยัดลงไปโอ้โหได้เลยครับแต่ว่ามันไม่สวยผมจะต้องใช้เลื่อยตัดกิ่งที่มันแห้งเนี่ยออกทิ้งครับเพื่อที่มันโตขึ้นมาจะได้สวยๆหน่อย เรียบร้อยแล้วผมก็จัดระเบียบรากฝอยของเขานะครับให้ลงเข้าไปในดินเพื่อที่เขาจะได้ไม่ตายครับและผมก็ใช้ดินเดิมเนี่ยแหละครับเทลงไปผมไม่ลืมที่จะใช้ปุ๋ยมูลจิ้งหรีดตราเกษตรกรชาวบ้านที่มีส่วนผสมของเชื้อราไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับซึ่งเหมาะสำหรับพืชปลูกใหม่เพราะว่ามีไนโตรเจนสูงดูครับเสร็จแล้วเห็นไหมครับออกมาก็หน้าตาพิลึกพิลึกยังไงไม่รู้ <laughs>